สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ห้องผ่าตัดโรงพยาบาลสัตว์เอราวัณนะคะ วันนี้หมอจะพามาเยี่ยมชมการผ่าตัดโรคหลอดลมตีบค่ะโรคหลอดลมตีบในสุนัขนะคะ มักจะเกิดขึ้นในสุนัขพันธุ์เล็กซะส่วนใหญ่นะคะ พวกชิวาว่าปอมพันธุ์หน้าสั้นต่างๆนะคะ ซึ่งอาการก็คือจะมีอาการหายใจลำบากอ้าปากหายใจลิ้นม่วง และก็ที่สำคัญคือไอเสียงเหมือนห่านนะคะ ถ้าหากบ้านไหนนะคะ ที่ลูกของเรามีอาการเหล่านี้รีบพามา check up ที่โรงพยาบาลนะคะ ซึ่งโรคหลอดลมตีบเนี่ยนะคะ จะแบ่งเป็น 4 ระยะนะคะ ระยะที่ 1 ระยะที่ 2 สามารถใช้การรักษาทางยาได้อยู่นะคะ ส่วนระยะที่ 3 ระยะที่ 4 การรักษาทางยาเริ่มจะไม่ได้ผลแล้ว โดยเฉพาะหลอดลมตีบเกรด4นะคะ ซึ่งจะเห็นว่าหลอดลมน้องอะค่ะ จะหายไปเลยตีบไปเลย ไม่เห็นท่อสีดำๆนี่เลยนะคะ ปกติแล้วจากฟิล์มเอ็กซเรย์เราจะเห็นท่อสีดำๆท่อหลอดลมนะคะ วิ่งยาวตั้งแต่ปากจนถึงข้อต่อตรงนี้นะคะ แต่ของน้องคนนี้ตีบแบบสนิทเลย เกิดจากกระดูกอ่อนนะคะ แล้วก็ผนังหลอดลมนะคะ หย่อนคล้อยทำให้ไปปิดหลอดลม น้องจึงมีอาการหายใจเข้าไม่ได้ หายใจลำบากนะคะ ซึ่งต้องได้รับการผ่าตัดแก้ไขอย่างเร่งด่วน เพื่อให้น้องสามารถมีคุณภาพชีวิตและชีวิตที่ยืนยาวต่อไปได้ค่ะ